สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ รับรู้เรื่องของกับติ๊กผู้หญิงดูบอลนะคะ วันนี้เราชาวหงแดง ถึงแม้ว่าจะนอนดึก แต่ตื่นมาพร้อมกับใบหน้าที่สดใส เปล่งปลั่ง แล้วก็ความหนาวเหน็บความเย็นเยือกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลของเรานะคะ ยืนหนึ่งเท่านั้นอยู่เป็นจ่าฝูงเท่านั้น เออ แข่งก่อนหนาวก่อนนะคะ เพราะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะลิเวอร์พูลนะคะ ก็สามารถบุกไปเอาชนะเบิร์นลี่ย์นะคะ ถึงถิ่นเทิร์ฟมัวร์เลยนะคะที่ สอง ประตูต่อศูนย์นะคะ เกมนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วลิเวอร์พูลไม่ได้แข่งกับเบิร์นลี่ย์นะคะ แต่แข่งกับผู้ตัดสินอย่างซิมอนฮูเปอร์นะคะที่เป็นผู้ตัดสิน วี อาร์ แล้วก็ผู้ตัดสินหลักในสนามอย่างพอลเทียนนี่นะคะ ที่แบบโอ้โห จริงๆแล้วต้องบอกว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ เรามีประตูเกิดขึ้นถึง สี่ ประตูด้วยกันนะคะ ซึ่งมาจากประตูของโคดี้กักโปด้วยนะคะ ที่แบบยิงสวนเข้าไปแบบตุ่มนะคะ แต่ตรงนั้นนะคะเราถูกจับฟาวล์นะคะ ก็ตรงที่ดาวินนูเนสเขาบอกว่าดาวินนูเนสเนี่ยไปเข้าประทะนะคะ ไปเข้าปะทะกับผู้เล่นของเบอร์ลี่นะคะ ก็เลยทำให้จังหวะแรกเนี่ยเราก็โดนลีบไปนะคะ แต่มันมีประตูที่สองด้วยที่เกิดขึ้นก็คือประตูจากทางด้านของฮาวิเอเรียนะคะ ที่เราแบบจะได้ประตูขึ้นนำ สองศูนย์ แต่สุดท้ายนะคะก็เป็นเพราะว่าเขาบอกว่าโมเนี่ยไปขัดขวางการเล่นนะคะของผู้เล่นเบอร์ลี่นะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยอดได้ประตู แต่จังหวะนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็คงเป็นประตูที่ โอ้โห ทุกคนก็ตัดใจเอ่อติดใจเนาะที่แบบว่า why we are say no why เอ่อ Portini say no เพราะว่าเอาจริง ถ้าหากว่าเราไปไล่เลียงดูจังหวะนั้น ถามว่าโมขวางจริงไหม ขวางจริง แต่ถ้าหากว่าจังหวะนั้นไม่มีโม โม เอ่อ ผู้เล่นของลิเวอร์พูลอย่างฮาวิเอเรียก็ยิงเข้าไปนะ เพราะว่าจังหวะนั้นน่ะทาฟอร์ดก็คือหลงส้นแล้วทุกคนนึกออกป่ะ ภาษาอีสานคือหลงส้นน่ะ คือ คือขาตายแล้ว แบบโยกไปทางนึงแล้วแต่บอลมันไปอีกทางนึง มันไม่ต่อให้ไม่มีโมอยู่ตรงนั้น มันก็ไม่มีทางที่ทาฟอร์ดจะสามารถพลิกกลับมาแบบเซฟได้อะไรเงี้ย เออ อันเนี้ยก็เป็นประเด็นเหมือนกันที่แฟนลิเวอร์พูลก็ถกเถียงกัน แล้วก็แบบถามว่าเฮ้ยแบบมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พอเทนนี่ แล้วก็ไซมอนฮูเปอร์ มีอีหยังในใจกับลิเวอร์พูลวะค่ะ ติดใจอีหยังบอเป็นอย่างคือแบบ เมื่อไหประตูเดี๋ยวบทสัมภาษณ์มันมีบทสัมภาษณ์ของครอปด้วยนะที่แบบดุเดือดพลุ่งพล่านเหมือนกันก็แบบแอบจิกเบาๆเหมือนกันนะคะก็ไม่รู้นะว่าบทหลังจากบทสัมภาษณ์นี้ของครอปออกไปเนี่ยทางด้านขององค์กรโปเกมอนหรือสมาคมฟุตบอลพิมพ์เอ่อสมาคมฟุตบอลอังกฤษอย่าง เอฟ เอ เนี่ยจะออกมาแบบปีดปรับ แปดพัน ปอนด์ให้กับเยอร์เกนคล็อปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะก็รอติดตามกันเนาะแต่ก่อนจะไปประเด็นอื่นๆนะคะขออนุญาตก่อนเพราะว่าวันนี้นะคะที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดมันอาจจะมีเสียงก่อสร้างที่บ้านนิดนึงไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่าถ้าเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะอดทนอดใจฟังไปพร้อมๆกันนะคะโอเคเนาะอ่ะเริ่มเลยนะคะเดี๋ยวเราไปที่ประเด็นแรกกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขอพูดถึงภาพรวมกันหน่อยนะคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะลิเวอร์พูลนะคะก็บุกไปเอาชนะเบิร์นลี่นะคะสองประตูต่อศูนย์อย่างที่ที่บอกไปนะคะเกมนี้ค่ะลิเวอร์พูลต้องพบกับความยากมากๆเพราะว่าเราต้องโอ้โหอดทนอดกลั้นนะคะแข่งกับผู้ตัดสินอย่างพอลเทนี่และผู้ตัดสิน วี อาร์ อย่างไซมอนฮูเปอร์ค่ะแต่โชคดีของเกมนี้ค่ะต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยใช้โอกาสตอนแรกเนี่ยไม่เปลืองนะคะหกนาทีแรกไม่เปลืองเราได้ประตูเร็วเลยนะคะจากดาวิน นูเนสก็ปลดล็อกไปเลยนะคะหลังจากที่ไม่สามารถยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลได้มาประมาณ สิบเอ็ด สิบสองประเออไม่สามารถยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลได้มา สิบเอ็ดถึงสิบสอง เกมด้วยกันนะคะนอนดึกอาจจะเบลอนิดนึงปกติก็เบลออยู่แล้วก็ขออภัยตรงนี้ด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าหลังจากนั้นค่ะเราก็ได้ประตูขึ้นนำเร็วนะคะก็เป็นการบุกภาพรวมเกมนะบุกสนุกนะคะขึ้นเกมได้ดุดันแต่ปัญหาก็คือว่ายังคงใช้โอกาสเปลืองอันนี้ภาพรวมเก้าสิบนาทีนะคะภาพรวมเก้าสิบนาทีเนาะแล้วก็ประตูที่สองเนี่ยเราได้นะคะเราได้มาจากโคดี้กักโปถูกริบประตูที่สามได้มาจากฮาวิเอลเรียตก็ถูกริบเช่นกันประตูที่สี่ค่ะก็บอกว่าเราได้มาจากคนนี้เลยนะคะคนที่เพิ่งสลัดอาการบาดเจ็บมาทับทับทับ Baby Shark Baby Shark จุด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 เออถ้าดีใจของเขานะคะก็เป็นโจต้านะคะเดียโก้โจต้าคือลงมาในนาทีที่แปดสิบสี่นะคะนาทีที่เก้าสิบก็ยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลเลยนะคะหกนาทีเท่านั้นซึ่งจริงๆจังหวะนี้ต้องขอชมเลยว่าโอ้โหแบบคือมันเป็นเทคนิคส่วนตัวจริงๆเป็นเป็นความสามารถส่วนตัวจริงๆทุกคนเพราะว่าจังหวะนี้น่ะมุมมันแคบมากนะคะมุมมุมมันแคบมันเหลือน้อยมากๆแต่โชคดีว่าบอลเนี่ยมันไปลอดดากนะคะของผู้เล่นเบอร์ลี่น่าจะลอดดากของแทฟฟอร์ดผู้รักษาประตูของเบอร์ลี่นะคะก็เลยเข้าประตูไปแล้วก็แบบเฉียดชีดเข้าไปแบบมุมมันเหลือแบบแคบมากๆแต่เดียโก้โจต้าสามารถยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลได้ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าก่อนที่เราจะได้ประตูเนี่ยเราก็เกือบที่จะเสียประตูเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีจังหวะที่ทางด้านของเอ่อ ทางด้านของเอนโดเนี่ยนะคะเขาเหมือนจ่ายบอลน้ำหนักขาดเหมือนแรงหมดอะทุกคนนะคะเหมือนแรงหมดแล้วก็บอลเนี่ยมันน้ำหนักขาดก็เลยโดนทางด้านของเบิร์นลี่เนี่ยตัดได้นะคะตัดได้แล้วโดนสวนนะคะแต่โชคดีมากที่เราเนี่ยไม่เสียประตูนะคะแล้วก็ส่วนประตูที่สองเนี่ยจุดเริ่มต้นมันก็เริ่มจากวาตารุเอนโดเหมือนกันโดนทำฟาวล์ก่อนแต่ผู้ตัดสินเนี่ยก็เหมือนปล่อยนะคะเป็นให้จังหวะแบบได้เปรียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สาดบอลขึ้นหน้าไปนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นดิโอโกโจต้าเนี่ยที่สามารถจบประตูจบสกอร์ให้กับลิเวอร์พูลได้นะคะจริงๆแล้วต้องบอกว่าภาพรวมเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลนะคะก็ใช้โอกาสเปลืองมากนะคะบุกสนุกดุดันแต่ใช้โอกาสเปลืองอันนี้คือนิยามของลิเวอร์พูลในเกมนี้นะแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเปลืองที่มันมีสี่ประตูที่เกิดขึ้นแต่โชคร้ายที่เราได้เพียงแค่สองประตูเท่านั้นนะคะส่วนภาพรวมของเจ้าบ้านนะคะในครึ่งแรกเนี่ยต้องบอกว่า ตรงกลางแดนกลางลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างมีส่วนกับเกมน้อยส่วนหนึ่งนะคะมันเป็นเพราะว่าลิเวอร์พูลเยอร์เก้นคล็อปเนี่ยมีการปรับรูปแบบการเล่นแหละติ๊กว่านะมีการปรับรูปแบบการเล่นนะคะโดยกลับมาเน้นการขึ้นเกมริมเส้นอีกครั้งที่ไม่ได้ผ่านตรงกลางก็คือเน้นการวางบอลยาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามสไตล์นะคะโดยให้เทรนต์เนี่ยเป็นคนวางบอลยาวแล้วบอลเนี่ยส่วนมากมันก็คือจะข้ามแดนกลางกลางเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะมีส่วนมากๆคือในแง่ของเกมรับคนที่โดดเด่นก็คือวาตารุเอนโดวาตารุเอนโดโดดเด่นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราค่อยมาคุยกันนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งค่ะวันนี้หลายอย่างผู้เล่นที่ลงตัวจริงอย่างไรอันกาเฟนแบกก็ไม่สามารถที่จะสร้างความแตกต่างอะไรให้กับเกมได้แถมก็มีส่วนกับเกมน้อยแล้วก็ไม่มีประโยชน์เอางี้ดีกว่าที่ขอใช้คำนี้นิยามสั้นๆคือไม่มีประโยชน์นะคะแล้วก็จ่ายบอล ยังคงน้ำหนักขาดเสียง่ายเสียบอลง่ายเหมือนเดิมนะคะอันนี้คือตามสไตล์ของไรอันกาเฟนแบกนะคะแต่คนที่โดดเด่นที่สุดในแดนกลางเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคนนั้นก็คือวาตารุเอนโดวาตารุเอนโดครึ่งแรกเนี่ยเหมือนจะเงียบแต่ครึ่งหลังเนี่ยก็คือแบบอยู่ๆก็คือโชว์ร่างทองส่วนหนึ่งด้วยก็เพราะว่าทางด้านของเบิร์นลี่ค่ะเขาก็เป็นทีมที่เล่นด้วยการวางบอลยาวเนาะด้วยความคือเขาเนี่ยมีกองหน้ามีตัวริมเส้นที่มีความเร็วนะคะเขาก็คือบอลเนี่ยมันจะข้ามแดนกลางข้ามแดนกลางคือบอลจะอยู่แดนกลางเนี่ยผ่านแดนกลางเนี่ยก็คือน้อยมากๆนะคะก็คือน้อยมากๆเขาก็จะออกข้างนะคะออกข้าง วางบอลยาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ใช้ตัวริมเส้นที่มีความเร็วเนี่ยในการวิ่งโฉบเก็บบอลจังหวะสองนะคะซึ่งมันก็เลยทำให้แดนกลางเนี่ยมีส่วนกับเกมมากเออน้อยมากๆนะคะแต่เอ่อเมื่อคืนเนี่ยคนที่มีแบบในของเราเนี่ยที่มีส่วนกับเกมเยอะนะคะก็จะเป็นในส่วนของแผง back four นะคะแล้วก็เป็นในส่วนของกองหน้าอะไรเงี้ยเออแต่สำหรับติ๊งนะอีกคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากๆเลยก็คือโคดี้กักโปโคดี้กักโปตอนแรกต้นแรกโอ้โหจี๊ดจ๊าดมากแต่อยู่ๆก็คือเหมือนว่าไม่ค่อยมีส่วนอะไรกับเกมนะคะไม่ค่อยมีส่วนอะไรกับเกมอย่างหนึ่งคือเซนบอลนะคะอุ้ยรำคาญผมนะคะเซนบอลนะคะไม่ทันโมเนาะสุดท้ายเนี่ยก็คือ ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกก็เหลือไว้แต่ดาวินนูนเยสนะคะที่เซนบอลเนี่ยเขาจะทันกับโมอยู่แล้วเหมือนเขาก็รู้ใจกับโมอยู่แล้วนะแต่เออสุดท้ายก็โคดี้กักโปค่ะก็ถูกเปลี่ยนตัวออกแล้วมันก็น่าเสียดายมากเลยนะที่เขาเนี่ยไม่ได้ประตูในเกมนี้ทั้งทั้งที่เขาเนี่ยควรที่จะได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในแง่ของสถิติกันหน่อยนะคะเราไปดูในแง่ของสถิติแล้วเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยเรื่องของ วี เอ อาร์ นะคะว่าบทสัมภาษณ์ของคล็อปเนี่ยพูดว่าอย่างไรนะคะอ่ะวาตารุเอนโดค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะก็คือโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากๆอย่างที่ที่บอกไปว่าตอนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มีส่วนกับเกมนะคะมีส่วนกับเกมน้อยแต่ท้ายที่สุดเนี่ยวาตารุเอนโดก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่โชว์ร่างได้เทพนะคะถึงแม้ว่าในเกมนี้นะคะจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะถึงแม้ว่าจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็มีส่วนสำคัญกับประตูชัยของลิเวอร์พูลนะคะสถิติในเกมนี้ของวาตารุเอนโดค่ะวาตารุเอนโดนะคะลงเล่นในเกมนี้ค่ะเก้าสิบนาทีนะคะก็หลังจากตั้งนับตั้งแต่ที่แม็กอลิสเตอร์เนี่ยได้รับบาดเจ็บในเกมกับเชฟยูไนเต็ดเนาะก็ได้ลงโอกาสได้รับโอกาสจากเยอร์เกนคล็อปได้รับความไว้วางใจจากเยอร์เกนคล็อปลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะคะวาตารุเอนโดค่ะในเกมนี้ลงเล่นไปเก้าสิบนาทีนะคะจ่ายบอลสำเร็จค่ะไปหกสิบห้าจากเจ็ดสิบเจ็ดครั้งนะคะคิดเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะสร้างโอกาสให้กับทีมสองครั้งนะคะโอกาสยิงหนึ่งครั้งแล้วก็โอกาสยิงนี่ก็คือแบบ ยิงหักหลบดีแล้วนะแต่น่าเสียดายที่บอลเนี่ยมันโค้งออกไปนะคะบอลที่มันออกไปข้างๆประตูเนาะด้านข้างเสาเนาะนะคะแล้วก็จ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยเจ็ดครั้งด้วยกันนะคะแล้วก็ วางบอลยาวค่ะสำเร็จสามครั้งนะคะคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ แล้วก็เคลียร์บอลนะคะสามครั้งโหม่งเคลียร์สองครั้งจะเห็นว่าจังหวะหนึ่งแย่งโหม่งไม่ทันก็ดึงตัวมันเลยนะคะอันนี้ก็น่ารักนะคะเขาก็ทุ่มเทดูทุ่มเทดีนะคะแล้วก็ recovery หรือเอาบอลกลับมาครองได้ทั้งหมดแปดครั้งด้วยกันนะคะแล้วก็ชนะดวลอันนี้ครึ่งไม่ถึงครึ่งด้วยนะคะก็หกนะคะต่อเอ่อหกจากสิบสามครั้งคิดเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีการสกัดบอลนะคะหนึ่งครั้งด้วยกันอันนี้คือสถิติของวาตารุเอนโดในเกมนี้นะคะก็ถือว่าโดดเด่นอยู่เหมือนกันถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่โดดเด่นที่สุดนะคะเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในแผงแดนกลางเพราะว่า คือมีส่วนกับเกมเยอะมากในยิ่งโดยเฉพาะในแง่ของเกมรับนะคะเกมรุกก็มีส่วนค่ะแต่อาจจะน้อยกว่าในแง่ของเกมรับนะคะส่วนอีกหนึ่งคนที่ติ๊กอยากจะพูดถึงมากๆเลยคือผู้เล่นที่โดดเด่นนะคะอย่างตึงดึงพี่ยักษ์ของเรานะคะพี่ยักษ์ของเราค่ะในเกมนี้ก็คือโดดเด่นมากนะคะโดดเด่นมากๆติ๊กว่าน่านี่น่าจะพูดได้เต็มปากแล้วนะว่าเราได้เราได้พี่ยักษ์คนดีคนเดิมกลับมานะคะพี่ยักษ์ร่างทองคือดุดันไม่เกรงใจใครตามสไตล์ของพี่ยักษ์นะคะเกมนี้ต้องยกนิ้วให้เลยนะคะฝรั่งชื่นชมเลยว่าแบบ this is the best แต่แบบ the best อะเขาบอกว่าอุ้ยแบบคือดีมากๆชื่นชมมากๆนะคะเพราะว่าเขาเรื่องบัญชาเกมรับเนี่ยก็คือไว้ใจเฟอร์จิลฟานไดได้เลยค่ะเฟอร์จิลฟานไดในเกมนี้นะคะสถิติในการจ่ายบอลสำเร็จเนี่ยโอ้โหมากเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะมากเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะคะก็คือจ่ายบอลสำเร็จเก้าสิบห้าจาก หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้งนะคะ เลี้ยงบอลนะคะ ผ่านคู่แข่งแบบสำเร็จนะคะ หนึ่ง ครั้งด้วยกันนะคะ แล้วก็วางบอลยาวสำเร็จเนี่ย หกจากแปด ครั้งนะคะ การเคลียร์บอลค่ะ สี่ ครั้งนะคะ โหม่งเคลียร์ สี่ ครั้งด้วยกันนะคะ แล้วก็การสกัดบอล หนึ่ง ครั้ง เอาบอลกลับมาครอง ห้า ครั้งด้วยกันนะคะ ชนะการดวลบนพื้นนะคะ หนึ่งจากหนึ่ง ครั้ง แล้วก็โอ้โห ที่เด็ดของเฟอร์จิล ฟานไดค์นะคะ คือเรื่องลูกกลางอากาศนะคะ ก็ชนะลูกดวลกลางอากาศคู่แข่งเนี่ย เจ็ดจากเจ็ด ครั้งด้วยกัน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม บอกได้คำเดียวว่าสะเดาไปเลยลูกพี่นะคะ สะเดาไปเลยลูกพี่ของน้องนะคะ โอ้โห ก็ยังคงเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นนะคะ โดดเด่น แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์ของครอปกันหน่อยเกี่ยวกับเกมนี้นะ แล้วก็สถิติของเยอร์เกนคล็อปค่ะว่าหลักนับตั้งแต่ที่เยอร์เกนคล็อปเนี่ยนะคะ มาคุมทีมลิเวอร์พูลเนี่ยนะคะ สถิติมันเป็นอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่ลงเล่น สิบเก้า เกม เยอร์เกนคล็อปสามารถพาทีมเก็บไปได้กี่เกมนะคะ เยอร์เกนคล็อปค่ะ สิบเก้า เกมแรกนะคะ ก็คือครึ่งซีซั่นเนี่ยนะคะ ครั้งแรกเลยที่คล็อปเข้ามาคุมทีมนะคะ ก็คือฤดูกาล นับตั้งแต่ฤดูกาล สิบแปด สิบเก้า เป็นต้นมานะคะ เยอร์เกนคล็อปค่ะสิบเก้า เกมแรกในฤดูกาล สิบแปด สิบเก้า เยอร์เกนคล็อปพาทีมเก็บไปได้ ห้าสิบเอ็ด point ด้วยกันนะคะ สี่ ห้าสิบเอ็ด แต้มด้วยกันนะคะ ฤดูกาล สิบเก้า สองพันยี่สิบ ค่ะ คล็อปพาทีมเก็บไปได้ ห้าสิบห้า แต้มนะคะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ฤดูกาลนี้ไม่ได้ดีนะคะ ออกสตาร์ทด้วยการ สิบเก้า เอ่อ เกมแรกด้วยการเก็บเพียงแค่ สามสิบสี่ แต้มเท่านั้นนะคะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบสอง ค่ะ อันนี้ดีมาหน่อยนะคะ เก็บได้ที่ สี่สิบเอ็ด แต้มนะคะ ฤดูกาลที่แล้ว โอ้โห เป็นฤดูกาลที่เรารู้อยู่แล้วเนาะว่าทีมเราเนี่ยมัน ย่ำแย่มากๆหลังจากที่เราแบบผ่านพ้นการลุ้นสีชงสีแชมป์มา มันก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้ดีมากมายนะคะ ก็เก็บได้เพียงแค่ ยี่สิบแปด แต้มเท่านั้นนะคะ ส่วนฤดูกาลนี้ค่ะ เยอร์เกนคล็อปนะคะ เอ่อ พาทีมเก็บไปได้ทั้งหมด สี่สิบสอง แต้มด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็มีแต้มมากกว่าอาร์เซนอลอยู่นะคะ เป็นจ่าฝูงชั่วคราวไปก่อนนะคะ หลังจากที่เราลงเตะก่อนเนาะ มีเตะ อ่า เตะมากกว่านะคะ ก็ต้องมารอดูว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะอย่างไรนะจ๊ะ อาร์เซนอลเตะคืนวันพรุ่งนี้ป่ะ ถ้าติ๊กจะไม่ผิดนะ น่าจะเตะคืนวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ต้องมารอดูส่งใจแช่งอาร์เซนอล <laughs> ส่งใจแช่งอาร์เซนอลให้ ให้แบบว่าให้อาร์เซนอลพลาดท่า อาร์เซนอลเกมต่อไปติ๊กรู้สึกว่าเขาน่าจะเจอกับ เวสต์แฮมนะ น่าจะเจอกับเวสต์แฮมนะคะ น่าจะเจอกับเวสต์แฮมขอเช็คก่อน ขอเช็คก่อน อ่ะ เปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมนะคะ ในคืนวันพฤหัสเวลาตีสามหรือเช้าวันศุกร์นั่นเองจ้านะคะ ก็ต้องมารอดูนะคะว่าสถานการณ์เนี่ยจะเป็นอย่างไร สถานการณ์จะเข้าข้างลิเวอร์พูลไหม แต่เอาจริงนะ ยังมีความเชื่อมั่นอาร์เซนอลในการเล่นในบ้านอยู่ เพราะว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีอยู่นะคะ ถ้าหากว่าเกมนี้ออกไปเยือนเวสต์แฮมที่ยังทุ่มใจไปทางเวสต์แฮมอยู่นะยังมีความทุ่มใจไปทางเวสต์แฮมอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เรามีแต้มนำอาร์เซนอลอยู่ สอง แต้มด้วยกันนะคะ ส่วนแอสตันวิลล่าค่ะ เมื่อคืนแบบโอ้โห น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ แอสตันวิลล่า ดันไปพลาดท่าแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่ออกนำไปสองประตูต่อศูนย์นะคะแต่โดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ยิงแซงนะคะไปสาม ไปสามประตูด้วยกันนะคะทำให้จบเกมด้วยการเอ่อแพ้นะคะ สามประตูต่อสองแต่แพ้แล้วมันดีสำหรับลิเวอร์พูลนะคะเพราะว่ามันช่วยหยุดไม่ให้เวสต์แฮมเนี่ยไล่จี้ตูดลิเวอร์พูลมานะคะก็ดีสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็ดีสำหรับอาร์เซนอลแฟนอาร์เซนอลก็ปรบมือเลยนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสมากๆถ้าหากว่าเขาชนะในเกมนี้เขาก็จะแซงอาร์เซนอลเนาะเขาจะแซงอาร์เซนอลถ้าหากว่าอาร์เซนอลแพ้อาร์เซนอลจะหล่นไปอยู่อันดับสามทันทีนะคะก็เลยอืมดีไปนะคะดีสำหรับลิเวอร์พูลนะคะเดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์ของเยอร์เกนคล็อปกันหน่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเกมนี้นะคะก่อนที่จะปิดท้ายด้วย วี อาร์ นะคะเยอร์เกนคล็อปค่ะที่ขออ่านนะคะเยอร์เกนคล็อปบอกนะคะว่า เออคล็อปบอกว่าเกมเนี้ยนะคะเกมเนี้ยเขามีความสุขมากๆนะคะเขามีความสุขมากเพราะว่าทีมเนี่ย ใช้โอกาสก็คือสามารถได้ประตูขึ้นนำเร็วเขาบอกว่าเนี่ยเออเขาบอกว่าผมมีความสุขมากๆกับครึ่งแรกผมไม่รู้ว่าวันนี้เราจบสกอร์ได้กี่ครั้งเราใช้โอกาสในการจบสกอร์กี่ครั้งแต่สามเกมที่ผ่านมาเนี่ยเราจบสกอร์มีโอกาสยิงมากกว่าแปดสิบครั้งในการรวมสี่เกมเนี่ยน่าจะประมาณร้อยครั้งได้นะคะนอกจากนี้ค่ะเขาบอกว่าเราควรใจเย็นกว่านี้นะ และ เราควรที่จะจบสกอร์ได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะนั่นนั่นชัดเจนมากแต่อีกครั้งหนึ่งนั่นสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะหงุดหงิดผมรู้ว่าช่วงนี้มันเข้มข้นมันดุดันมันมันแข่งกันแบบเข้มข้นขนาดไหนมันเป็นเรื่องของการผ่านมันมันไปให้ได้นะคะนอกจากนี้ค่ะเขายังบอกว่าวันนี้เราได้สามแต้มและเราสมควรได้มันเราน่าจะทำมันได้ง่ายขึ้นแต่ตราบใดที่ผมยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลเราไม่เคยทำมันได้ด้วยวิธีที่ง่ายเลยแล้วทำไมเราต้องหยุดเรื่องนี้เรื่องนั้นตอนนี้ล่ะ เออนะคะแล้วก็คล็อปยังได้พูดถึงด้วยนะคะในแง่ของเอ่อ การตัดสินด้วยนะคะคล็อปก็บอกว่าประตูของดาร์วินน่ะมันสำคัญมากๆสำคัญพอๆกับประตูของโคดี้กักโปและประตูฮาวิเอลเลียตแต่น่าเสียดายที่พวกเขาเนี่ยยืดของเราไปนะคะแต่ที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่เด็ดที่ขาดมันอยู่ตรงนี้เลยนะคะขอขึ้นภาพนะขอขึ้นภาพเลยนะคะที่เด็ดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้เลยค่ะเพราะว่าเยอร์เกนคล็อปเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะว่า มีแต่คนที่ไม่เคยเล่นฟุตบอลเท่านั้นแหละที่ให้จังที่ให้จังหวะเนี้ยเป็นจังหวะล้ำหน้าแล้วลิเวอร์พูลไม่ได้ประตูนะคะบอสบอกว่ามันโคตรไร้สาระเลยนะคะแล้วเดี๋ยวพวกเขาก็จะมาบอกเราว่าเออมันเป็นจังหวะการล้ำหน้าแต่มันบ่อยเกินไปหรือเปล่าอันนี้คือบทสัมภาษณ์ของเยอร์เกนคล็อปนะคะที่คล็อปได้มีการบอกแล้วนอกจากนี้นะคะคล็อปยังบอกด้วยว่าทำไมพวกเขาถึงสร้างมาตรฐานของตัวเองขึ้นมาทำไมพวกเขาต้องสร้างมุมมองของตัวเองขึ้นมา ด้วยล่ะเอออะไรเงี้ยนะคะเขาก็บอกแบบอืมอืมทำไมล่ะมีแต่คนมีแต่คนที่เล่นฟุตบอลไม่เป็นเท่านั้นแหละที่ไม่ให้ประตูจังหวะในจังหวะนี้แล้วบอกมันเป็นจังหวะล้ำหน้าเฮ้ยมันโคตรไร้สาระเลยว่ะทำไมต้องสร้างมุมมองของตัวเองขึ้นมาทำไมต้องสร้างกติกาของตัวเองขึ้นมาด้วยล่ะ เราต้องให้พวกเขาบอกและตีความเชื่อของกฎอย่างนั้นเหรอ ประตูของเอลเลียตมันโคตรจะเคลียร์เลยนะอะไรเงี้ยอันนี้คือคือบอสนะคะได้ได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เอาจริงนะอย่างติ๊กบอกแหละว่าจังหวะนี้มัน มันค่อนข้างที่จะเคลียร์มันไม่มีจังหวะที่แบบมันควรที่จะดราม่าด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเอาจริงเราจะเห็นว่าในจังหวะแรกเนี่ยนะคะโมเนี่ยโดนผลัก ไม่ใช่ว่าโมไปอยู่ตรงนั้นเองคือทุกคนแต่โมเนี่ยคือโดนผลัก โดนผลักทุกคนเข้าใจปะว่าคือโดนผลักเราไม่รู้ว่าการที่เขาดูภาพ วี อาร์ เขาดูจังหวะแค่โมอยู่ตรงนี้หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะใช่ นะคะคิดว่าน่าจะใช่เขาน่าจะมองตัดสินแค่ตรงมุมนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาควรดูจังหวะแรกด้วยว่าเฮ้ยโมอ่ะมันโดนผลักก่อนนะไม่ใช่ว่ามันอยู่ๆมันไปขวางการเล่นของแทฟฟอร์ดไม่ได้แบบมันไม่ได้เจตนานึกออกปะแล้วจังหวะของฮาวิเอเรียต่อให้ไม่มีโมอยู่ตรงนั้นน่ะคือทุกคนจะเห็นว่าจากภาพเนี่ยจะเห็นว่าแทฟฟอร์ดก็คือโยกไปอีกฝั่งแต่บอลเนี่ยมันไปอีกฝั่งคือมันไม่มีทางเลยคือแทฟฟอร์ดคือขาตายไปแล้วอ่ะ คือแทฟฟอร์ดแทฟฟอร์ดขาตายไปแล้วไม่มีทางเลยที่แทฟฟอร์ดจะสามารถกลับมาเซฟประตูได้ทันเออนึกออกปะอันนี้เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าสิ่งที่เทียนี่เขาเห็นเนี่ยเขาเห็นในมุมแบบไหนเขาเห็นในรูปแบบไหนแต่สำหรับเราอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบ มันทุเรศเกินไปหรือเปล่ามันทุเรศเกินไปหรือเปล่าแล้วแบบ ทำไม วี อาร์ ถึง say no อันนี้ที่อยากรู้มากเลยนะคือที่อยากรู้มากๆเลยว่าในมุมของเทียนี่เนี่ยเขาจะออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรหมายถึงว่าองค์กร พี จี เอ็ม โอ แอล ค่ะเขาจะออกมาชี้แจงกับเรื่องนี้อย่างไรอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรเพราะว่าจริงๆแล้วที่ว่าจังหวะนี้มันควรอธิบายให้เคลียร์ถ้าจะบอกว่าเป็นดุลยพินิจของผู้ตัดสินที่ว่ามันก็คงเป็นดุลยพินิจที่แปลกนะคะคงเป็นดุลยพินิจที่แปลกคงเป็นดุลยพินิจที่โอ้โหรู้สึกว่า มันคงอาจจะเกิดขึ้นที่นี่ที่เดียวในศึกพรีเมียร์ลีกติ๊กรู้สึกว่าในซีซั่นเนี้ยอย่างที่เราบอกไปอย่างที่เราเคยดราม่าด่าๆกันนะคะก็คือว่า ในซีซั่นเนี้ยมันมันมีหลายๆครั้งที่การตัดสินมันเฮงซวยห่วยแตกนะคะมันการตัดสินคือมันค้านสายตาแล้วคืออะอย่างในเกมที่แล้วกับประเด็นก็คือประเด็นของโอเดกาดที่เอามือไปเตะบอลโอเคอันนั้นก็ก็อธิบายมาก็ช่างแม่งแล้วก็ทำได้แค่ช่างแม่งก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรอะไรได้ถึงแม้ว่ามันจะตัดสินผิดพลาดแต่ในจังหวะนี้ทุกคนคิดออกไหมว่าถ้าหากว่าเออมันเป็นประตูชัยของลิเวอร์พูลอะ แล้วคุณตัดสินแบบนี้เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันแบบ มันเป็นการตัดสินที่เฮงซวยเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าคุณใช้ดุลยพินิจอะไรแต่สำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลยอะมันไม่แฟร์เลยมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จังหวะนี้จะไม่เป็นประตู ในจะจังหวะของประตูเอ่อประตูของโคดี้กักโปอีกที่ถูกลิฟเพราะว่าดาวินนูนเยสโดนจับฟาว แล้วจังหวะนั้นอ่ะก็ไม่ได้มีธงอะไรด้วยนะ ไม่ได้มีธงไม่ได้มีอะไรจากไลน์แมนเลยแต่ พอเทนี่บอกว่าฟาวจ้ะ no ไม่ได้ประตูอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเออ ก็เป็นความเฮงซวยอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เอาจริงนั้นคือเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เกิดการตั้งคำถามนะคะเฉพาะเฉพาะในบ้านเราต่างประเทศเองเขาก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันว่าทำไมจังหวะนี้มันถึงไม่เป็นประตูทางทางที่จังหวะเนี่ย มันโคตรจะเคลียร์นะคะแล้วก็เดี๋ยวติ๊กขอ insert เนี่ย เนี่ยเนี่ยคือจังหวะแรกนะคะนี่คือจังหวะแรกก่อนที่จะเป็นก่อนที่โมจะไปยืนตรงนั้นก็คือโมเนี่ย โดนผลักก่อนนะคะคือโมเนี่ยโดนผลักก่อนคือจริงๆแล้วติ๊กว่าถ้าหากว่าคุณใช้คำว่าดุลยพินิจอะคุณควรพิจารณาจากตรงนี้ด้วยนะคะควรพิจารณาจากตรงนี้ด้วยไม่ใช่ว่าโอ๊ยไปดูจังหวะที่เขายืนอย่างเดียว นะคะควรพิจารณาวิธีการยืนวิธีการยืนตำแหน่งการยืนของแท็ฟฟอร์ดด้วยนะคะเนี่ยมันเป็นการที่เราแบบได้ตั้งคำถามว่าทำไมเฮ้ยเราต้องมาตั้งคำถามเกี่ยวกับมาตรฐานการตัดสินทุกๆสัปดาห์ คือโมเนี่ยโดนผลักเข้าให้ไปอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าไม่ใช่แบบไปอยู่เองอะนึกออกปะ คือกูโดนผลักนักเตะกูโดนผลัก ไม่ใช่ว่าไปอยู่เองเว้ย คือแบบควรดูจากตรงนี้ด้วยนะคะควรพิจารณาจากตรงนี้ด้วยเอออยากจะให้เข้าใจตรงนี้หน่อยนะคะไหว้ล่ะเนาะไหว้ล่ะดราม่าแม่งทุกสัปดาห์เลยไหว้จริงๆนะคะแล้วเราก็คือโดนสองสัปดาห์ติดแบบนี้เกี่ยวกับการตัดสินนะคะเออนี่โชคดีนะว่า เราเนี่ยตีนไม่บอดนะคะผู้ขอขออนุญาตใช้คำนี้เลยขอหยาบเลยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเนี่ยมันโชคดีมากเลยที่ว่าเกมนี้นักเตะเราเนี่ยเท้าไม่บอดถ้านักเตะเราเท้าบอดอะทุกคนว่ามันจะแย่ขนาดไหนอะ มันก็คงเป็นเกมที่เราแบบเออได้หนึ่งแต้มอีกแหละได้หนึ่งแต้มอีกแล้วจากการตัดสินอืม นะคะทุกคนที่คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับจังหวะนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันคิดว่าเราเนี่ยควรได้ประตูหรือเปล่า เราควรได้ประตูหรือเปล่าในจังหวะนี้นะคะหรือแฟนบอลทีมอื่นคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะแต่สำหรับติ๊กติ๊กว่าจังหวะนี้เนี่ย มันควรเป็นประตู ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะมันไม่ควรมีการแบบ ต่อให้มันเช็ค วี อาร์ ยังไงซะคุณก็ควรที่จะพิจารณาด้วยไม่ใช่ว่าไปดูแค่โมอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าหรือเปล่าควรดูด้วยว่าโมไปอยู่ในตำแหน่งนั้นเพราะอะไรเพราะว่าโดนผลักหรือโมไปเองนะคะฝากไว้ให้คิดเนาะนะคะคอยขี้เกียจมากๆเบื่อมากๆเลยสำหรับการที่ พี จี เอ็ม แอล หรือเอ่อสมาคมอะไรก็ตามแต่ต้องออกมาขอโทษว่าเฮ้ยเราผิดไปแล้วเราขอโทษนะผิดแต่ไม่แก้ไขก็ไม่ต้องขอโทษมันแหละเบื่อใช้คำว่าขอโทษได้เปลืองมากจริงๆนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามแล้วก็อาจจะผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่านอนดึกมากดูคู่แมนยูแบบนอนแบบดูคู่แมนยูไปด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะดูไม่จบแต่ก็ดูถึงตีสี่อ่ะเออแล้วก็แบบ ไม่ไหวแล้ว ตุยนะคะ ตุยมากๆ ตื่นมาก็เออเซอร์ไพรส์เหมือนกัน คิดว่าไม่คิดว่าแมนยูจะชนะนะ แต่สุดท้ายแมนยูก็ชนะได้นะคะ แต่มันก็ดีสำหรับลิเวอร์พูลแหละที่ช่วยกันตัดแต้มนะคะ ช่วยกันตัดแต้มนะคะ ดีสำหรับลิเวอร์พูลดีกับทางด้านของอาร์เซนอลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปรอลุ้นอาร์เซนอลว่าหลังจากนี้มันจะเป็นอย่างไร เราจะหนาวเหน็บต่อไปหรือเปล่า หรือจะโดนอาร์เซนอลเขี่ยลงมาอีกเช่นเคย ก็คงต้องมารอติดตามกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องของผู้หญิงดูบอลนะคะ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นประเด็นไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก subscribe ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย